สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านนะครับกลับมาพบกับกระผมเอกราช บุญอาจ หมอลำสู้โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีผลงานเพลงใหม่มาฝากพี่น้องอสมเช่นเคยผลงานเพลงที่มีชื่อว่าภารกิจสีดำ ถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกราช บุญอาจไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดในคลิปต่อต่อไป มันคือภารกิจหน้าที่ให้เรามีบริการแล้วล่ะนะ งานสีดำช่วงนี้ได้เข้ามาต้องจัดหาวัสดุอุปกรณ์ต้องประสานเจ้าภาพให้เสร็จสับ เราต้องรับ ผิดชอบไม่อาจหนี หาหน้ากากเจลล้างมือให้มากมีโต๊ะเก้าอี้ทั้งเครื่องวัดอุณหภูมิ สติกเกอร์มีไหมล่ะเจ้าภาพเรียนให้ทราบทางเจ้าภาพอย่าด่วนนี้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดมีทุกอย่างนี้ชี้ให้รู้ผู้บริการอสมจัดแถวให้เรียบร้อยทุกคนคอยเข้าคิวช่วยประสานเว้นระยะห่างกันพอประมาณอาจรอนานขออภัยไว้ด้วยเด้อจุดเข้าออกบอกไว้ให้ชัดแจ้งจงแสดงให้ชัดเจนอย่าได้เผลอเดินเข้ามาเห็นได้ง่ายได้พบเจอขอเสนอการแต่งกายให้เป็นทีม แขกมานั่งจงจัดให้ได้เป็นกลุ่มเป็นซุ่มซุ่มบ้านใกล้ๆแยกไว้นา หากมีการต้อนรับกับข้าวปลาจำไว้นาแยกเป็นโต๊ะบ้านใครมัน ที่สำคัญช้อนกลางตัวจำไว้ด้วยจักได้ช่วยป้องกันโควิดนา สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่อใครมางานสีดำย้ำอีกที ดีแท้แท้ แท้แท้อสมน้องพี่ดีแท้แท้อสมน้องพี่ด้วยความดีที่พี่น้องพี่น้องสนองให้ทุกคน แตกจนจน จนจนละคนซาคนลือถือเป็นจิตอาสา ตีลากหา บ่มีใด ต้องขอขอบคุณพี่น้องอสมทั่วประเทศนะครับ ในช่วงนี้ ปฏิบัติภารกิจและหน้าที่ ในการคัดกรองงานสีดำนี่เยอะมากเลย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งหมดแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ